ขนมหวาน ขนมขบเคี้ยว ในภาษาจีน
甜点，甜点。
ขนมหวาน
甜品，甜品。
ของหวาน
零食，零食。
ขนมขบเคี้ยว
小吃，小吃。
อาหารว่าง ของกินเล่น
点心，点心。
ติ่มซำ เป็นอาหารว่าง หรืออาหารเรียกน้ำย่อยของจีน นิยมรับประทานกับน้ำชา มักจะเป็นอาหารจำพวกปรุงด้วยการนึ่ง เช่นขนมจีบซาลาเปาเป็นต้น
你想吃点零食吗？你想吃点零食吗？
คุณอยากกินขนมขบเคี้ยวไหม
我不吃零食。我不吃零食。
ฉันไม่กินขนมขบเคี้ยว